แบล็กเบิร์นโรเวอร์ชื่อนี้สโมสรนี้แฟนบอลยุคใหม่อาจจะเห็นชื่อพวกเขาผ่านๆหรือเป็นแค่ทีมที่กองเชียร์เฉพาะกิจให้ความสนใจผ่านเว็บไซต์สโมเบ็ตแต่ทว่าสำหรับแฟนบอลยุค เก้าสิบ นี่เป็นสโมสรระดับตำนานต้นตำรับกับคำว่าใช้เงินเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จกับการที่ขึ้นชั้นมาไม่กี่ปีก็สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ด้วยวันนั้นเม็ดเงินมหาศาลของตัวแจ็ควอลเกอร์อภิมหาเศรษฐีที่หวังเห็นทีมรักของตัวเองประสบความสำเร็จเมื่อเข้ามาเทคโอเวอร์แล้วก็จัดการใช้เงินมากมายก่ายกองในการซื้อซูเปอร์สตาร์ระดับชั้นนำเกือบทุกตำแหน่งทำให้สโมสรตอนนั้นมีนักเตะชั้นยอดอยู่เต็มทีมตั้งแต่แนวรับยันกองหน้าตั้งแต่โคลินเฮนรี่แกรมเลอโซกองกลางห้องเครื่องอย่างทิมเชอร์วูดคู่หน้ามหาประลัยอย่างอารันเชียเลอร์และคริสซัตตันยิ่งไปกว่านั้นตำแหน่งผู้จัดการทีมพวกเขาสามารถคว้าตัวเคนนี่ดันกลิชที่ลาออกจากลิเวอร์พูลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เข้ามาเป็นนายใหญ่ของทีมได้ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานคิงเคนนี่ก็สามารถพาทีมกุหลาบไฟทะเลงบัลลังก์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จถึงตรงนี้นะครับเชื่อว่าชาวขอบสนามน่าจะเห็นแล้วว่าแนวทางของพวกเขามันคล้ายๆกับเชลซีในยุคของการเทคโอเวอร์ของโรมันอับราโมวิชที่หว่านเม็ดเงินมหาศาลจนพาเชลซีขึ้นมาเป็นทีมระดับชั้นนำของฟุตบอลสโมสรยุโรปแต่ว่ากับแบล็กเบิร์นมันตรงกันข้ามในขณะที่สโมสรเชลซีต่อยอดจากแชมป์ลีกครั้งแรกของตัวเองด้วยการคว้าแชมป์ลีกอีกหลายครั้งตามด้วยสถานะการเป็นทีมระดับหัวแถวก่อนจะไปถึงจุดสุดยอดในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ทว่าสำหรับแบล็กเบิร์นหลังจากพวกเขาคว้าแชมป์ลีกแค่สี่ปีก็ต้องตกชั้นไปแบบสุดช็อกซึ่งอาลันเชียเรอร์ตำนานดาวยิงของทีมชุดนั้นกล่าวถึงทีมยุคประวัติศาสตร์ไว้ว่าผมรู้สึกได้ว่าตอนนั้นพอเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับว่าความคิดทุกคนก็รู้สึกว่าเรามาสุดทางครับไม่มีการต่อยอดใดๆทั้งสิ้นซึ่งสิ่งที่เชียเรอร์พูดนั้นนะครับก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนสักเท่าไหร่ปกติทีมที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็ต้องปรับทัพไปอีกสเต็ปในการก้าวขึ้นไปอีกขั้นด้วยการขึ้นไปในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ต้องยกระดับนักเตะในทีมแต่ทว่าสำหรับสโมสรตอนนั้นมันตรงกันข้ามทั้งหมดโดยหลังจากที่ได้แชมป์นะครับเคนนี่ดันกฤษกุนซือผู้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมก็ผันตัวเองไปเป็นผู้บริหารและก็ให้ไม้ต่อกับเรฮาฟอร์ดผู้ช่วยของเขาซึ่งตรงนี้มันคือจุดหายนะของจริงจริงอยู่ที่ฮาฟอร์ดทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในฐานะผู้ช่วยของคิงเคนนี่แต่ว่าในฐานะกุนซือคนคนนี้ไม่เคยสร้างผลงานดีๆอะไรออกมา วอลเกอร์อาจจะมองถึงระบบ boot room ของลิเวอร์พูลที่หลังจากบิลแชงลี่วางมือ ก็มีบ๊อบเพสลีย์มาสานต่อตามด้วยโจเฟแกนและเคนนี่ดันกลิชแต่ทว่านี่มันไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าหากว่าดันกลิชเลือกที่จะลาออกแบล็กเบิร์นก็ควรแทนที่เขาได้ผู้จัดการทีมชั้นนำซึ่งระดับทีมและเม็ดเงินของวอลเกอร์มันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ยากแต่ทว่าสุดท้ายนะครับทีมก็ดันไปจิ้มเรฮาฟอร์ดเสียได้ สิ่งที่เรฮาฟอร์ดทำมันเหมือนจะดีแต่มันก็ขัดกับนโยบายของทีมก่อนหน้านี้นั่นคือกว้านซื้อนักเตะระดับชั้นนำเข้ามาสู่ทีมเขามองว่าทีมชุดนี้มันดีอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนอะไร อย่างตอนช่วงซัมเมอร์ก็มีข่าวกับซินาดีนซีดานยอดจอมทัพหนุ่มชาวฝรั่งเศสจากบอกโดที่กำลังขึ้นมา แต่ฮาฟอร์ดไม่เอาและแจ้งไปทางแจ็ควอลเกอร์จนมีวลีคลาสสิกจนถึงตอนนี้ว่าเราจะเซ็นซีดานเข้ามาทำไมในเมื่อเรามีทีมเชอร์วูดอยู่แล้วอ่ะซึ่งหลังจากวันนั้นเราคงไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าซีดานไปไกลขนาดไหนในอาชีพของตัวเองโดยคริสตันนะครับผมย้อนความหลังในช่วงเวลาดังกล่าวเอาไว้ว่าคุณคิดดูสิครับ ตอนนั้นเรามีข่าวกับทั้งซีดาน คริสตอฟ ดูการีสองดาวดังของฝรั่งเศสเชียวนะ ซึ่งสถานะของเราผมเชื่อว่าตอนนั้นเราคว้าพวกเขามาได้แน่นอน หากว่าเราอยากจะทำอย่าลืมนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยเราคือแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ นักเตะชื่อดังก็ล้วนยินดีแห่มาร่วมทีมแชมป์อยู่แล้วล่ะครับ ผมเชื่อว่าแจ็คเนี่ยคงจะเสียใจมากในภายหลัง ที่ไม่ยอมเดินเรื่องกับดีลดีลนี้ให้มันเกิดขึ้น นอกจากจะไม่ได้ซีดานกับดูการีแล้วแบล็กเบิร์นยังคว้านักเตะระดับ no name อย่างอดัมรีดและแมตตี้โฮมมาแค่นั้นเอง ซึ่งมันก็ทำให้ผลงานของพวกเขาดำดิ่งในซีซั่นต่อมาในยุคของฮาฟอร์ดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทีมตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตั้งแต่ไก่โฮแถมแกรมเลอโซกับเดวิดแบตตี้ดันมีเรื่องต่อยกันเองในสนามซึ่งในลีกจากแชมป์เมื่อปีก่อนก็จบมาแค่อันดับที่ เจ็ด เท่านั้น นี่เป็นความน่ากลัวของทีมที่ขึ้นสูงแล้วรักษาระดับไม่ได้ เพราะเมื่อตกลงมาจะเจ็บหนักกว่าเดิม ในวงการฟุตบอลนั้นก็มีทีมหน้าใหม่หลายทีมขึ้นมาประสบความสำเร็จแต่หลังจากนั้น พวกเขาก็ไม่สามารถยืนระยะได้ความบรรลัยจึงมาเยือน เพราะว่านักเตะในทีมเป็นแชมเปี้ยน ซึ่งพวกเขาก็ไม่อยากลงไปคลุกฝุ่นอีกต่อไปอาลันเชียเรอร์ดาวซันโวของทีมตัดสินใจอำลาสโมสรด้วยการย้ายไปร่วมทัพนิวคาสเซิลพร้อมกับค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติโลกในตอนนั้น จากนั้นพวกตัวหลักก็ไหลออกจากทีมอีวูดปาร์คทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเจสันวิลคอกไปที่ลีดคริสตาตันไปเชลซีแกมเลอโซไปเชลซีเฮนนี่เบิร์กไปแมนยูส่วนเม็ดเงินของวอลเกอร์พอทีมเริ่มมีปัญหาเขาก็ไม่สามารถพยุงทีมกลับมาได้เหมือนเดิมแบ็กเบิร์นนั้นสารวันเตี้ยลงจนสุดท้ายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พวกเขาก็ต้องตกชั้นหลังจากที่เสมอกับแมนยูในช่วงท้ายซีซั่นซึ่งมันก็เป็นเรื่องน่าตลกดีเหมือนกันที่ครั้งหนึ่งวอลเกอร์พยายามทุ่มเงินมหาศาลไปมากมายเพื่อมาดวลกับแมนยูแต่ทว่าทีมปีศาจแดงก็ยังพังงาดงำค้ำวงการแต่ทว่าพวกเขากลับแพ้ภัยตัวเองที่ไม่รู้จักต่อยอดความสำเร็จและก็ตกชั้นไปในที่สุดซึ่งภาพแจ็ควอลเกอร์ยืนร้องไห้ที่สนามเป็นภาพคลาสสิกของศึกพรีเมียร์ลีกจนถึงตอนนี้เลยล่ะครับซึ่งเชียเรอร์เคยให้สัมภาษณ์กล่าวถึงความรู้สึกตอนที่เห็นแบล็กเบิร์นต้องตกชั้นแม้ว่าเขาจะย้ายทีมไปแล้วก็ตามแต่มันก็เต็มไปด้วยความรู้สึกเจ็บปวดว่าผมไม่อยากจะบอกว่ามันเป็นเพราะเรฮาฟอร์ดหรอกนะครับเพราะว่าเราต้องเห็นใจเขาด้วยเขาเป็นคนเก่งแต่ว่าการเข้ามาสานต่อจากเคนนี่ดันกลิชที่พาทีมคว้าแชมป์ในรอบ แปดสิบ ปี มันเป็นงานที่หนักเกินไปครับตอนที่ได้แชมป์ลีกตอนนั้นผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นเหรียญแชมป์ลีกครั้งเดียวตลอดอาชีพของผมตอนนั้นผมแค่รู้สึกว่าเราเป็นยักษ์ใหญ่ที่พร้อมจะสะเทือนวงการฟุตบอลยุโรปแต่ว่าทุกอย่างมันกลับจบลงในเวลาไม่กี่ปีแม้ว่าหลังจากนั้นแบล็กเบิร์นจะขึ้นขึ้นลงลงในศึกพรีเมียร์ลีกมีแวบมาคว้าแชมป์ลีกครับได้ครั้งหนึ่งแต่ทว่าสโมสรไม่สามารถกลับไปยืนที่จุดเดิมได้อีกเลยไม่เคยเฉียดเลยแม้แต่น้อยเพราะเมื่อพูดถึงสโมสรแห่งนี้ทุกคนจะนึกถึงทีมเล็กๆสโมสรเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งเมื่อตอนยุค เก้าสิบ ก้าวขึ้นมาจากดิวิชั่นสองและมาต่อกรกับพวกบรรดาบิ๊กทีมและล้มบอสใหญ่อย่างแมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แม้ว่าอายุขัยของความสำเร็จมันจะสั้นแต่มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ทั้งโลกไม่มีวันลืมและนี่คือขอบสนาม STORY โฉมใหม่หากดูและชอบใจโปรดกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ